เกร็ดความรู้เรื่องสุดน่าทึ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องฝ้ายมีเกร็ดความรู้สุดน่าทึ่งที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยรู้มาฝากกันครับ ในโลกของเราเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆมากมาย ทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต แถมยังมีอีกหลายสิ่งในจักรวาลที่เรายังไม่รู้ สิ่งที่น่าสนใจและน่าทึ่งจะมีเรื่องราวของอะไรบ้าง มาดูพร้อมน้องฝ้ายกันเลยครับ แมวสามารถมองเห็นในที่มืดได้ดีกว่ามนุษย์ถึง หก เท่าประชากรของมนุษย์ และนักวิทยาศาสตร์พบว่าแมวจะตอบสนองต่อเสียงเรียกผู้หญิงได้ดีกว่า เนื่องจากผู้หญิงมีเสียงโทนแหลมสูงกว่าผู้ชาย ผู้หญิงที่เกาะฮาวายที่ทัดดอกไม้ที่หูข้างซ้าย แสดงว่ามีเจ้าของแล้ว ประเทศซาอุดิอาระเบียไม่มีแม่น้ำ มีแต่ลำธารระยะสั้นที่ส่วนใหญ่จะแห้งขอด ผมของคนเราจะร่วงประมาณ สองร้อย เส้นต่อวัน กล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายคือลิ้น เป็นมัดกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณฐานของช่องปาก มีกล้ามเนื้อกว่า หกสิบ มัดรวมกัน การใส่หูฟังแค่ชั่วโมงเดียว ทำให้แบคทีเรียในหูเพิ่มขึ้น เจ็ดร้อย เท่าตัว เลือดของกุ้งมังกรเป็นสีน้ำเงิน ฟันของแมลงสาบอยู่ในท้อง เด็กนักเรียนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปในบังคลาเทศจะถูกจับเข้าคุกถ้าโกงข้อสอบ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ น้องฝ้ายหวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้รับความรู้เพิ่มเติมกันไปบ้างนะครับ ตอนหน้าจะมีเกร็ดความรู้อะไรที่น่าสนใจอีก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องน้องฝ้ายกันด้วยนะครับ